สวัสดีครับ ผมนายสามารถวงศ์ธิดา เจ้าของโรงงานดอกไม้บุญยิ่ง โรงงานของเราตั้งอยู่ที่ตำบลลำปางหลวง อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปางครับ โรงงานของเราดำเนินธุรกิจผลิตและจำหน่ายดอกไม้ประดิษฐ์จากผ้าหลากหลายรูปแบบ มีทั้งรูปแบบกระถาง ช่อหรือกำ และยังมีพวงมาลัยหลากหลายขนาด นอกจากนี้เรายังผลิตชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์เพื่อจำหน่าย มีทั้งกลีบดอกไม้และใบไม้ ทางโรงงานของเราได้จดทะเบียนพาณิชย์ในรูปแบบของบุคคลธรรมดาในวันที่ 3 มกราคม 2568 และปัจจุบันทางโรงงานของเรามียอดขายมากกว่า 50,000 ชิ้นต่อเดือน จุดอ่อนหลักอยู่ที่กระบวนการอัดขึ้นรูปด้วยความร้อนครับ ซึ่งในกระบวนการเดิมเราจำเป็นจะต้องใช้เวลาวอร์มเครื่องนานถึง 1-2 ชั่วโมงก่อนที่จะเริ่มกระบวนการผลิตได้ ทำให้สูญเสียเวลาในการผลิตและเพิ่มต้นทุนด้านพลังงาน อีกไม่มีระบบตรวจวัดอุณหภูมิที่แม่นยำ ส่งผลให้อุณหภูมิในขณะขึ้นรูปไม่คงที่ ทำให้ชิ้นส่วนงานเกิดความเสียหายหรือไม่ได้คุณภาพตามที่ต้องการ นอกจากนี้หากแรงงานเกิดความผิดพลาด เช่น ยกเครื่องช้าเกินไปหรือหยิบชิ้นงานออกช้า ก็จะทำให้ชิ้นงานเสียหาย คือชิ้นงานจะไหม้ ดังนั้นเราจึงได้เข้าร่วมกิจกรรมกับทางศูนย์วิจัย มีผู้เชี่ยวชาญมาช่วยวิเคราะห์ปัญหาและความต้องการของสถานประกอบการ ผู้เชี่ยวชาญได้ออกแบบเครื่องอัดขึ้นรูปอัตโนมัติ มาทดลองใช้ในกระบวนการผลิต และพบว่าแม่พิมพ์ตอบสนองต่อความร้อนได้รวดเร็ว ลดระยะเวลาในการวอร์มเครื่องได้มากเลยครับ อีกอย่างที่ประทับใจเลยคือ ระบบสามารถควบคุมอุณหภูมิและกำหนดเวลาในการอัดได้ ช่วยให้ชิ้นงานมีคุณภาพสม่ำเสมอมากขึ้น และลดปัญหาชิ้นงานเสียหายได้อย่างมากครับ หลังการใช้งานเครื่องอัดขึ้นรูปกึ่งอัตโนมัติ เราสามารถลดต้นทุนลงมากกว่า 10% เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิตได้มากถึง 10-12% และสามารถควบคุมคุณภาพของผลิตภัณฑ์ได้ดียิ่งขึ้นครับ นอกจากนี้เรายังได้รับคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการถ่ายทอดองค์ความรู้ และพัฒนากระบวนการผลิตให้มีประสิทธิภาพ รองรับการใช้งานในอุตสาหกรรมจริง สุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณกิจกรรมยกระดับสถานประกอบการ ด้วยการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีหุ่นยนต์ระบบอัตโนมัติ และดิจิทัล “เปลี่ยนให้ดีพร้อม” จากศูนย์วิจัยและพัฒนาวัสดุอุตสาหกรรมจังหวัดลำปางที่เข้ามาช่วยสนับสนุนจัดหาทีมงานมาช่วยแก้ปัญหาของโรงงานเราขอบคุณมากครับ